สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับวันนี้เรามาพูดถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการจับผึ้งโพรงไทยครับ เป็นอุปกรณ์ที่ทางบ่าวมลฟาร์มใช้ครับซึ่งบางครั้งอาจจะแตกต่างจาก ที่ฐานอื่นๆนำไปใช้ครับ อุปกรณ์ที่ทางบ่าวมลฟาร์มใช้ครับก็มีอยู่ไม่กี่อย่างครับ อันที่หนึ่งครับนี่ครับแปรงขนม้าครับ แปรงขนม้านี่ก็เราใช้ ปัดตัวผึ้งงานให้ออกจากรังผึ้งของเราครับนี่ครับ แปรงขนม้านี่เราสั่งซื้อได้จากใน Lazada ครับ อันนี้ก็สั่งจากใน Lazada ในราคาเจ็ดสิบเอ็ดบาทซึ่งราคานี้ก็รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วครับ อันดับที่สองก็คือมีดครับ มีดทั่วไปครับซื้อได้ตามร้านยี่สิบบาทครับก็เป็นยี่ห้อเควนกวินครับก็ใช้ดีครับยี่ห้อนี้คมดีครับสามารถนำไปลับได้ด้วยครับเวลามีดไม่คมแล้วครับ อันที่สามถุงมือครับ ถุงมือนี่ก็ซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างหรือร้านอุปกรณ์การเกษตรครับ เราใช้แบบหน้าครับ ซื้อมาในราคาคู่ละแปดสิบบาทครับ นี่ครับเป็นยี่ห้อนี้ครับ คู่ใหญ่ครับ ถ้าเป็นคู่ยี่สิบบาทที่เราใช้ทั่วไปครับเวลาเราใช้แล้วเพิ่งจะใช้ทะลุครับ เราจึงไม่สามารถนำมาใช้ได้ครับ อันที่สี่เทปพ่นฟันครับ นี่ครับ เทปพ่นฟันใช้กาบมะพร้าวครับเป็นเชื้อเพลิงในการ จุดเวลาจับผึ้ง อันนี้ก็สั่งจากใน Lazada ครับราคา อันละสองร้อยกว่าบาทครับรู้สึกว่าประมาณสองร้อยหกสิบรวมค่าจะส่งแล้วครับ ก็เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศจีนครับ สองอย่างนี้ครับสั่งจาก Lazada นำเข้าจากประเทศจีนครับ ในการสั่งหนึ่งครั้งก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบวันครับของจึงจะมาถึง ต่อไปครับหมวกครับ หมวกจะมีอยู่สองแบบครับ อันนี้เป็นแบบตาข่ายหุ้มปลุ่มกลมครับ อันนี้ก็สั่งจาก ประเทศจีนครับ สั่งใน Lazada รู้สึกว่าใบหนึ่งประมาณยี่สิบกว่าบาทครับ พอรวมค่าส่งแล้วก็รู้สึกว่า ใบละห้าสิบบาทครับ หมวกตัวนี้ นี่แบบที่หนึ่งครับหมวก หมวกตัวนี้ทางบ่าวมลฟาร์มใช้สำรวจรังผึ้งครับว่าจับได้หรือยังครับ แต่เวลาจับผึ้งจริงจะใช้อีแบบก่อนครับ นี่ครับเวลาจับผึ้งจะใช้หมวกลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยอยู่ลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้จะเป็นสายย่างของแค้นครับอันนี้จะปลอดภัยกว่าแบบนู้ครับผึ้งไม่สามารถเข้าไปภายในหมวกได้ครับเดี๋ยวใส่ให้ดูครับ นี่ครับใส่เลยครับ แค้นครับแค้น สอดในสายยางแบบนี้เลยครับ นี่ครับมันจะรัดหมดเลยครับ หมวกแบบนี้ครับจะปลอดภัยกว่าหมวกแบบนี้ครับ หมวกนี้ซื้อมาในราคาร้อยละห้าสิบครับไม่รวมหมวกตัวบุญครับหมวกตัวบุญนี่อี สี่สิบห้าบาทรวมแล้วก็สองร้อยกว่าบาทครับหมวกแบบนี้ หมวกนี้ ใช้ปีนี้เป็นปีที่สองเลยครับ สายยางนี่ยับจะยืดเลยครับสายยางรัดตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนสายยางนี่เลยครับ ชิ้นต่อไปเสื้อครับ เสื้อที่ใช้ก็เป็นเสื้อแขนยาวธรรมดาครับ นี่ครับเสื้อแขนยาวธรรมดา ไม่ได้ใช้ชุดสำเร็จรูปเหมือนที่บางท่านใช้ครับ ชุดนั้นก็ดีครับผึ้งต่อยไม่เข้าครับแต่ว่าเวลาใช้แล้วมันจะรนครับเวลาใส่อะ นี่ก็ใส่เป็นเสื้อแขนยาวธรรมดาครับ ส่วนกางเกงที่ใช้ครับเป็นกางเกงวอร์มครับนี่ครับกางเกงวอร์มขายาว เป็นกางเกงวอร์มทั่วไปครับมีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับ แล้วก็มีอยู่อีกหนึ่งอย่างครับก็คือรองเท้าบูทครับ รองเท้าบูทสำคัญมากครับ ป้องกันไม่ให้ผึ้งต่อยต่อยบริเวณเท้าของเราครับถ้าเราไม่ใส่รองเท้าบูท ผึ้งอาจจะต่อยบริเวณเท้าของเราได้ครับ นอกจากอุปกรณ์นี้แล้วก็มีโคมครับมีโคมหรือว่ากะละมังครับแล้วก็ถาดสำหรับใส่รวงผึ้งครับ ก็เหมือนในคลิปครับได้มีโคมมีถาดสำหรับใส่รวงผึ้งใส่น้ำผึ้งใส่ตัวอ่อนผึ้งครับ อุปกรณ์ที่ทางบ่าวมลฟาร์มใช้ในการจับผึ้งก็มีอยู่เพียงเท่านี้ครับ ซึ่งหาซื้อได้ง่ายครับตามท้องตลาดทั่วไปแล้วก็ใน Lazada ครับ ถ้าตัวในนำเข้าจากประเทศจีนก็ สั่งแล้วก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบวันครับจึงจะเข้ามาถึง เราก็คอยชำระเงินปลายทางได้เลยครับชิ้นที่สั่งจาก Lazada คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับถ้าเคยชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ